ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ที่นี่ดวงชะตาของคุณสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์เช็คดวงโดยรวมของเดือนเมษายน 2565 การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม แบบ general reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะโปรดใช้คำแนะนำดีๆโปรดเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อความสนุกและเป็นการายชีวิตนะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยโดยการอ่านก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2 step นั่นก็คือการอ่านไพ่ทาโร่จะอยู่ข้างหลังไพ่ทาโร่เราจะอ่านให้เรื่องของความรักให้คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ strategy หรือโหราศาสตร์เราจะอ่านแบบระบบลัคนาแบบไทยให้อ่านในรูปแบบของการที่ดูเรื่องของการงานและการเงินเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในหลุดหน้าสุดสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ วิธีการเช็คลัคนาราศีตัวเองอยู่ข้างล่างหมดแล้วไปดูกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่า สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงให้กับคุณดีกว่าเราจะเริ่มอ่านในเรื่องของการงานกับการเงินผ่าน strategy หรือโหราศาสตร์ให้คุณก่อนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์เป็นลัคนาที่เรียกได้ว่าน่าสงสารที่สุดในบรรดา12ราศีนะคะ12ลัคนานะคะเนื่องจากว่าโดนกลั่นแกล้งบ่อยค่ะเนื่องจากว่าอีราหูเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะมันไปอยู่ในเรือนสุภามันโดนกลั่นแกล้งบ่อยแล้วก็ทำอะไรมักจะเหมือนปิดทองหลังพระได้ง่ายนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะราหูยกเข้าสู่เรือนมรณะแล้วค่ะมีดาวมฤตยูกุมมีดาวเกตกุมมีดาวพุธและดาวอาทิตย์เข้าไปสถิตอยู่ในเรือนส่งผลให้ช่วงนี้นะคะคนที่คิดไม่ดีหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความกับโจทก์หรือว่ามีคนคิดไม่ดีกับเราเนี่ยมันแพ้ภัยตัวเองไปค่ะมันทำให้สถานการณ์คนที่ว่าร้ายไม่ดีทำให้อย่างเงี้ยมันทำให้แบบแพ้ภัยตัวเองไปได้ง่ายแต่ก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะเพราะว่า ดาวศุกร์ไอ้ดาวพุธเนี่ยวันที่4นะคะเขาก็จะยกเข้าไปสู่เรือนมรณะเช่นกันอาทิตย์ก็ยกก็ตามไปด้วยกันแล้วก็ไปเจอราหูมันก็ยังส่งผลให้ว่าอารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรงได้ง่ายชาวราศีกันย์มันเป็นเหมือนว่า1เดือนของการเคลียร์ดวงค่ะเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนของการเคลียร์ดวงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำอะไรต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำให้ดีต้องระวังเรื่องของคำพูดเจรจาต่อรองหรืออาจจะมีความผิดใจปัญหาได้ง่ายหรือว่าช่วงนี้อาจพวกศัตรูอาจจะแบบว่าเข้ามาจู่โจมคุณได้ง่ายหรือว่าใครที่มีแบบเรื่องบาดหมางเขาอาจจะแบบว่ามาเล่นสงครามภาษากับคุณพยายามจะเย็นๆสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก เมื่อราหูมาตกที่มรณะเนี่ยทำให้ศัตรูแพ้ภัยอย่างที่เราบอกแหละใครคิดไม่ดีกับเราก็จะได้ผลกรรมของเขาไปในทิศทางแบบนั้นแต่อาทิตย์ยกเข้ามรณะเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะใครที่กำลังหางานใหม่หรือว่า อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าจะทำยังไงกับการที่แบบโยกย้ายเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงมีโอกาสจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาหลังวันที่8เมษายนเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีนะคะยกเข้าสู่เรือนปัตตานี พอดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกเข้าสู่เรือนปัตตานีของคุณเนี่ยอุ้ยพูดผิด ไม่ใช่เจ้าเรือนปัตตานีอยากนับเรือนใหม่ก่อนที่1 2 3 4 5 6 7โอเคพอราหูพอพี่พูดผิดไม่ใช่ราหูดาวพฤหัสบดีถูกแล้วพฤหัสบดียกเข้าปัตตานีเนี่ยเรามองว่าลัคนาราศีกันเนี่ยเตรียมกรี๊ดในเรื่องของความรักฉันขอโทษเองที่ฉันอาจจะเบลอเพราะว่าฉันอัดตอนเกือบตีสอง โอเคนั้นช่างมันอนิเวตรงนั้นเรามองว่าดาวพฤหัสบดียกเข้าปัตตานีแล้วทำให้ความรักของชาวลัคนาราศีกัน อาจจะเตรียมกรี๊ดนะคะเพราะว่าดูแล้วเหมือนคุณจะได้สละโสดในช่วงเวลา18เดือนหลังจากนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่8เมษายนเป็นต้นไปนะคะมีโอกาสจะได้พบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนโสดการเงินยังอยู่ในช่วงที่ต้องบริหารการเงินดีๆเพราะว่าดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยไปตกที่อริระวังในเรื่องของการยืมเงินหรือว่าการที่แบบไม่ได้เงินคืนหรือว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการที่ว่าไปทำร่วมกับคนอื่นแล้วอาจจะโดนโกงได้ง่ายก็ต้องระวังเหมือนกัน ถึงบอกว่าเดือนเมษาเนี่ยมันเป็นเดือนของการเคลียร์ดวงขึ้นพฤษภาจะเริ่มดีขึ้นราหูยกเนี่ยทำให้คุณเหมือนแบบว่า ออกจากเคราะห์กรรมต่างๆมันเป็นเรื่องของการที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ก่อนจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์สะสางปัญหาเก่าๆก่อนนะคะพฤหัสบดียกเข้าปัตตานีของคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนมากขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานคนโสดเตรียมตัวกรี๊ดได้เลยนะคะเพราะว่าจะเจอความรักที่ชัดเจนมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามาในครึ่งปีหลัง ความรักจะดีขึ้น แต่ในเดือนนี้อาจจะยังรู้สึกเหงาๆนะคะเหมือนแบบว่า ยังแบบเจอคนที่เข้ามายังไม่โอเคคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะต้องใจเย็นๆเพราะว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันได้ง่ายคำพูดคำจาอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังคนมีแฟนแล้วความรักช่วงนี้อารมณ์กับคำพูดเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การผิดใจกันได้ง่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเป็น1เดือนที่ต้องมีสติเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่จะ ออกจากเคราะห์กรรมปัญหาต่างๆในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเจอปัญหาเยอะที่สุดแล้วชาวลัคนาราศี กันเท่ากับถามว่าเท่ากับราศีพฤษภไหมก็ไม่แต่ว่าของคุณเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการที่เอาแน่เอานอนชีวิตไม่ค่อยได้แล้วก็ค่อนข้างจะดุ้มๆดอนๆแต่ก็ไม่ได้หนักเท่ากับพฤษภเขาอยู่ในตำแหน่งที่2แล้วกันของ เดือนของปีที่ผ่านมาที่หนักนะคะแต่ว่าปีนี้ก็คือรู้สึกว่าทุกอย่าง happy มากขึ้นดาวพฤหัสบดียกเข้าปัตตานีเป็นเล็งลัคนาราศีเกิดคุณเนี่ยแล้วก็มีเกตยกเข้าไปตามเนี่ยให้กำลังที่ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังอยู่แล้วแหละแต่ครึ่งเดือนแรกก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาดีๆเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันดีกว่า ขอเริ่มจากการเปิดไพ่ให้คนโสดก่อน คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคนโสด สถานการณ์คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องบอกว่าสถานการณ์คนโสดเนี่ยพอไพ่มันขึ้น9ถ้วยในอดีตเนี่ยเรามองว่าคุณก็มีคนเข้ามาแหละแต่ตัวคุณยังไม่ค่อยคิดในเรื่องของความรักต้องบอกว่าลัคนาราศีกันเนี่ยจะเป็นคนที่เรียกได้ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนโสดที่ไม่ได้สนใจความรักเลยถามว่าชอบถามว่าสนใจความรักขนาดว่าอยากมีแฟนไหมก็อยากมีแต่ว่าคนที่เข้ามามันไม่ใช่อ่ะพี่โอ๊ตหรือคุณโอ๊ตหรือน้องโอ๊ตมันยังไม่ใช่อ่ะน้องโอ๊ตมันดูรู้สึกว่าสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย พี่เจอแต่คนที่มันไม่โอเคอ่ะพี่เจอแต่คนที่มันไม่ตรงปกอ่ะพี่ก็เลยรู้สึกเบื่อค่ะน้องโอ๊ตพี่ก็เลยแบบอยู่ด้วยตัวเองได้ฉันมีความสุขด้วยตัวเองฉันแบบมีเงินมีงานที่ดีกลับมาบ้านมีซีรีส์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนที่พึ่งพาชีวิตมากด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่เลยแบบว่าไม่ได้ค่อยโหยหากับความรักเท่าไหร่นะคะคือก็คาดหวังว่าอยากมีแฟนแต่ว่าคนที่เข้ามามันห่วยค่ะน้องโอ๊ตก็เลยเลือกที่จะแบบไปปล่อยมันไปในอดีตที่ผ่านมาเนาะอ่ะเดี๋ยวดูในเดือนนี้เนี่ยซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างคนโสดสถานการณ์ความรักในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาแหละเดือนนี้เราเห็นไพ่ว่ามันมีการบุกตะลุยเกิดขึ้นคุณอาจจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่หรือว่ารับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักคนโสดเตรียมกรี๊ดว่าจะมีคนที่ อายุค่อนข้างจะมีฐานะแล้วก็อายุค่อนข้างจะไม่มากไม่น้อยคือเป็นคนที่ภูมิฐานดีว่าอย่างนั้นเถอะเข้ามาจีบเข้ามาแบบพูดคุยเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาวมีไพ่ The Lover ขึ้นมา อะไรที่มันเก่าๆอะไรที่มันพังๆหลังจากนี้จะจบลงคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีขึ้นแต่เป็นที่ตัวคุณที่ยังระแวงกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาคุณยังไม่เปิดใจให้ใคร 100% เพราะว่าแผลเก่าที่คุณโดนกรีดมันค่อนข้างจะหนักพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะสำหรับเรื่องของความรักในช่วงประมาณเดือนเมษา มันมีการที่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ในอดีตอะคือคุณเจอความรักที่มันห่วยอะค่ะก็เลยเรียกที่ว่า ไม่โอเคก็ยังไม่พร้อมจะมีใครอะค่ะแต่ว่าก็มีเข้ามาให้คุณเลือกในช่วงเดือนนี้แต่ว่าก็เลือกดีๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณยังมีเวลาอีกตั้งปีครึ่งในการที่จะพบเจอความรักเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนเอาเช็คเอาช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเนาะ บทสรุปเป็นไงบ้างความรักอาจจะเป็นการที่เริ่มตั้งเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรใหม่ๆคุณจะได้พบเจอความรักจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าการเดินทางก็ได้ Devil เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะพบเจอความรักได้ง่ายแต่ความรักที่เข้ามาอาจจะต้อง เช็คพื้นหลังเขาดีๆเอาไปเช็คทะเบียนราษฎร์ดูซิว่าเขามีใครหรือเปล่าหรือว่าสถานการณ์ความรักของเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะพบเจอความรักที่มันไม่โอเคหรือว่าสถานการณ์ความรักที่เข้ามาในช่วงเนี้ยมันมีคนดีก็จริงแต่มันก็มีคนไม่ดีเยอะไงก็เลยบอกว่าให้ดูดีๆก่อนไม่ต้องรีบร้อนไพ่ของตัวคุณขึ้นเนี่ย The Hermit คุณค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่โอ๊ตมองว่าในเดือนนี้มีทั้งผีมีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นเรดาร์ของคุณต้องสแกนดีๆสแกนดวงดีๆสแกนคนดีๆแล้วกัน เราต้องบอกว่าพอพฤหัสเล็งลักแล้วก็ราหูเข้าอยู่ในเรือนของตัว ภพมรณะเนี่ย มันทำให้อาจจะมีเรื่องของความรักที่เรียกได้ว่าความรักเข้ามาเยอะ เข้ามาทำให้คุณลุ่มหลงเยอะราหูมันถึงว่ามันจะอยู่ในมรณะแต่มันก็ยังให้ผลไม่ดีอยู่เพราะว่าดาวพุธเจ้าเรือนตัวของคุณเนี่ยดาวพุธดาวประจำตัวของคุณไปตกอยู่ที่มรณะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่อยๆดูไป ขอดูหน่อยสิว่าไพ่ Romance Angel Oracle Card เขาอยากให้คำแนะนำอะไรกันเรา สถานการณ์ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรกับเรา ไพ่พลังงานของคุณเนี่ยพอมันขึ้นมาเนี่ยไพ่มันบอกว่า calling your soulmate Camry คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่และเคมีตรงกันขอให้คุณเปิดใจยอมรับคนใหม่ๆที่เข้ามาบางอย่างก็ต้อง return แล้วก็พยายามเอารีไซเคิลหรือว่าทิ้งมันไปเลยก็ได้แบบว่าเอาลงขยะมันไปมันจะมีทั้งคนเก่าๆกลับเข้ามาในช่วงนี้ให้คุณได้ reuse ใช้แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกไม่ work คุณก็ทิ้งถังขยะเหมือนเดิมแล้วก็แยกประเภทขยะให้ถูกต้องนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ๊ตมองว่า ในช่วงหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปเนื้อหอมมากเลยชาวราศีกันย์แต่อยู่ที่ตัวคุณแล้วกันว่าตัวคุณจะ เอายังไงต่อความรักของคุณเนาะแต่ว่ามองว่ามันก็เป็นเดือนที่ดีที่คุณจะได้พบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วก็สิ่งเก่าๆที่มันพังในอดีตที่ผ่านมาตลอดปีที่ผ่านมาช่วงที่ราหูรังแกคุณ ในอดีตที่ผ่านมาก็สิ้นสุดลงไปแล้วก็ถือว่าขอให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆในเรื่องของความรักครั้งนี้ ถ้ามันเจอคนไม่ดีก็ค่อยๆค่อยๆดูไปอ่ะเธอไม่ต้องรีบร้อนอ่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาได้ที่ description นะ อาจจะเป็นชาวราศีลิบาราศีตุล คนราศีมีนเมษคนราศีกรกฎนะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีดังต่อไปนี้ราศีตุลราศี เมษแล้วก็ราศีกรกฎนะคะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ขอดูหน่อยสิว่าก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ในอดีตของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างความรักทางไกลค่อนข้างจะดูรู้สึกว่าก็โอเคนะก็หวานแหววดีแต่มันเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีให้อะไรให้คุณเครียดเหรอคะ หรือมี The Moon ด้วย หรือว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันเหมือนเป็น feel แฟนแต่มันไม่ใช่แฟนอะ feel ก็คล้ายแฟนคล้ายแฟนแต่ว่าก็ไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าไพ่ Death ก็ขึ้นมันเหมือนว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เหมือนจะดูเหมือนว่าใช่แฟนแต่มันก็ไม่ใช่แฟน คุณก็มานั่งเรียกร้องความสัมพันธ์ตัวเองอยู่ว่าสรุปแล้วเขากับฉันเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยค่อนข้างจะดูสับสนวุ่นวายในเรื่องของความรักช่วงนี้เหมือนกันบางทีเขาก็ดูนิ่งๆบางทีเขาก็เข้ามาคุยกับคุณดีบางทีเขาก็หายไปแบบงงๆสรุปแล้วยังไงกันแน่ทำให้คุณสับสนอยู่ในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวอังคารปะทะดาวเสาร์แล้วก็เสาร์ร่วมศุกร์เนาะมันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ปัญหาที่เรียกได้ว่า มาหายของคู่ครองได้ง่ายหรือความรักได้ง่ายนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องบอกว่าดาวพุธกับดาว อาทิตย์เนี่ยเข้ามาสู่เรือนปัตตานีมันเหมือนว่ามันมีคนเข้ามาเยอะแล้วความสัมพันธ์มันเริ่มเด่นชัดนะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าพอสักพักหนึ่งเจอดาวเสาร์ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ดูห่างเหินกันไปได้ง่ายอ่ะ ในช่วงของเดือนนี้ทุกอย่างมันเริ่มปลดล็อกอีกครั้งเมื่อพฤหัสบดียกเข้ามาเจอกับดาวอาทิตย์นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหากันเนี่ยจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหน้าไพ่ก็บอกว่าเรื่องราวของเขากับคุณเนี่ยยังไม่จบลงหรอกแค่ช่วงนี้มันเหมือนว่ากระท่อนกัน มันรู้สึกกระท่อนกระแท่นน่ะไพ่เลยบอกว่าชวนกันออกไปเที่ยวบ้างไหมชวนกันไปเดทบ้างไหมเพื่อจะได้แบบให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นไพ่ The Sun เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณออกไป relax หรือว่าไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันดูแล take care กันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าทำกิจกรรมเดทร่วมกันไปเที่ยวไปดูหนังด้วยกันเพื่อจะได้แบบเจอความรักที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็ได้เหมือนกัน ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยบทสรุปมันเป็นอย่างไร สรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ไพ่มันขึ้นตัว Hierophant มากับไพ่ Death มากับไพ่สองดาบ มากับไพ่สองเหรียญมากับไพ่ของตัว7ถ้วย The Moon 6ดาบ Ace of Swords แล้วก็จบด้วยไพ่ Queen of Pentacle เรามองว่าสถานการณ์ความรักของคนสองคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่า ต้องทำอะไรค่อนข้างที่จะใจเย็นหรือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่า ทำอะไรหรือพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องหาความชัดเจนคือเราต้องบอกว่ามันเป็นการเคลียร์ดวงอะค่ะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่การต้องเคลียร์ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์นะเนาะคือถ้าคุณคุยกันแล้วลงตัวก็สามารถไปต่อได้ก็คือจะได้ไปต่อแต่ถ้าคุยกันแล้วไม่ลงตัวความสัมพันธ์อาจจะหายหายกันไปหรืออาจจะไม่ได้ไปต่อก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นตัวคุณเป็นคนลิขิตดวงนะคะเพราะฉะนั้น ราหูอ่ะมันยกเข้าสู่เรือนที่8อย่างเงี้ยแล้วก็หน้าไพ่ออกมาชัดเจนมีไพ่ดาวอังคารขึ้นมีไพ่ดาวจันทร์ขึ้น และไพ่ทั้งหมดเนี่ยส่อไปในทางที่บอกว่าถ้ามันรอด ไพ่แบบนี้บอกว่าถ้าคุณผ่านอุปสรรคค้ำคุณกันไปได้มุ่งหน้ากันไปได้แล้วทุกอย่างมันค่อนข้างจะมีการพิชิตกันเกิดขึ้นมันก็ไปรอดในความสัมพันธ์ มันก็ไปรอดในความสัมพันธ์แต่ถ้า มัน ไม่ไหว มันนิ่งอ่ะเดี๋ยวหยิบไพ่ก่อน มันนิ่ง นิ่งเหมือนเป็นไฮโรแฟนต์และทำให้คุณคิดมากมันต้องจบลงถึงบอกว่ามันเป็นไพ่ของการที่ต้องเลือกสองจิตสองใจชั่งใจจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในความรักครั้งนี้เพื่อที่จะพบเจอสิ่งที่ดีถึงบอกว่ามันแปลได้สองทางว่าดีก็ได้ร้ายก็ได้นะคะ อ่ะขอดูไพ่หน่อยสิว่า ไพ่ Romance เนี่ยเขาบอกว่าอะไรบ้างคำแนะนำของ Romance Angel Oracle Card เขาบอกว่าถ้าคุณยังรอคอยให้เขาพูดคุยกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่ตัวเราเป็นคนแบบว่าต้องการความชัดเจน แต่ว่าคุณรอคอยจากปากเขาอาจจะช้าไป อาจจะเป็นตัวเราที่ต้องเปิดประเด็นในการพูดคุยกับคนคนนี้ แต่ว่าการเปิดประเด็นเน้นต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุย ไม่ต้องรีบร้อน หรือชวนกันออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือว่าไปเดทกันบ้าง เพื่อจะให้กระชับความสัมพันธ์ได้เรียนรู้มุมมองอีกคนนึงว่าเขาคิดยังไงเขาทำยังไง และทุกอย่างน่าจะชัดเจนแล้วทุกอย่างมันจะไปได้ดีถ้าสำหรับคนที่อยากจะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคำพูด ชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ดาวพุธของคุณตกเรือนมรณะ ดาวเสีย ดาวประจำตัวคุณด้วยคำพูดคำจามักแรง เพราะฉะนั้นบางอย่างพูดอะไรออกไปอาจจะไม่ทันได้ยั้งคิด เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกัน ขอดูหน่อยสิว่าไพ่พลังงานของตัวลัคนา ดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ราศีอะไร สามารถเช็คลัคนา ดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะ Virgo คนราศีกันย์ ชาวราศีพิจิก ทอรัส ราศีพฤษภลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ราศีกันย์ราศีพิจิก และราศีพฤษภนะคะ สามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะไปกันต่อสำหรับคนมีคู่ เหตุการณ์คนมีคู่ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีกันย์เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น พอมันขึ้นไพ่ของตัว Temperance มากับไพ่พลังงานของ Four of Pentacles เนี่ย เรามองว่าในอดีตของคนสองคนมีการหึงหวงกันเกิดขึ้น หรือว่ามีความไม่เข้าใจในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ด้วยความที่เวลาอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นัก หรือว่าความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหากันได้ง่าย เพราะว่าเสาร์ร่วมศุกร์อังคารปะทะดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่เรียกได้ว่าพังพินาศสำหรับคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำอะไรค่อนข้างจะใจเย็นนิดนึง แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสบดี ดาวใหญ่ของคุณไปตกที่เรือนอริมักมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่าย เพราะว่ามีปัญหาในจุดนี้เลยทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องของคนรักที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่า มักจะไม่ลงรอยกัน จากหน้าไพ่ในอดีตที่ผ่านมามีการทะเลาะกันเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นคำพูดคำจาค่อนข้างจะดูรุนแรง แล้วก็ทำให้เสียใจกันอยู่บ่อยครั้ง ผิดหวังกันได้ง่ายโอ๊ตมองว่าสถานการณ์ความรักในอดีตนั้นค่อนข้างจะเจออะไรที่มัน toxic relationship ไหนมาดูหน่อยซิว่าเดือนนี้ มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณไหมหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 8 นี้เข้าสู่เรือนปัตตนิเป็นอย่างไรบ้าง ขยายจากหน้าไพ่ไปด้วยแล้วพูดจากมุมดาวไปด้วยแล้วกัน พอพฤหัสบดีเข้าเรือนปัตตนิของราศีกันเนี่ยโอกาสในเรื่องของความรักดีๆอ่ะมันมีเข้ามาอยู่แล้วแหละความรักที่มันไม่เข้าใจกันมันก็จะกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นคนก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันมุมดาวทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มเงียบกันไปเริ่มแบบว่าดีขึ้นมีการอุปถัมภ์ค้ำชูก่อนหน้านี้ทะเลาะกันหลังจากนี้วางดาบกันเรียบร้อยแล้วการลงทุนใหม่ๆหรือว่าการพูดคุยนักเจรจาการทูตต่างๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นมีความปราณีตในความสัมพันธ์คนสองคนหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยความเครียดไม่เข้าใจกันมีการกลับมาพูดคุยและสานสัมพันธ์ระยะยาวกันอีกครั้งหนึ่ง แค่พยายามใจเย็นๆในช่วงเนี้ยพอมันมีไพ่เดอะซันขึ้นมาในตำแหน่งเนี้ยเราเลยมองว่าเหตุการณ์ความรักกลับมาดีขึ้นขอให้คุณใจเย็นๆค่อยๆพูดคุยกันและทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยบทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้มันเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อ บทสรุปของชาวลัคนาราศีกันหรือคนที่เกิดในราศีกันที่มีคู่เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นคนสองคนเริ่มปรับความเข้าใจกันอีกครั้งมีการเข้ามาพูดคุยกันชาริออตเหมือนว่าได้พูดคุยได้เคลียร์กันรักทางไกลกลับมาดีมากขึ้นมีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีการปรับความเข้าใจ The World คนที่มีปัญหากับเรื่องของรักทางไกลชาวต่างชาติต่างถิ่นเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งมีการร่วมมือทำอะไรบางอย่างร่วมกันหรือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันเนี่ยได้สิ้นสุดลงกรณีที่มีเรื่องของมือที่3มือที่3ได้ออกจากชีวิตคุณไปแล้วและความรักความสัมพันธ์ก็เริ่มกลับมาโอเคอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นตัวคุณที่ช่วงนี้ยังอารมณ์ค่อนข้างจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะ ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา New Love ค่ะความรักใหม่ๆมีเข้ามา อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันพังๆปล่อยมันไปความรักของ New Love นี้นอกจากความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วหมายถึงว่าการได้เริ่มต้นกับความรักที่มันพังแล้วก็ได้เริ่มกลับมาดีขึ้นอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันรู้สึกแย่ๆก็ปล่อยมันไป มองมุมมองที่ดีของคนสองคนแล้วความสัมพันธ์มันจะได้ไปต่อได้ในระยะยาวนะจ๊ะ ขอดูหน้าไพ่หน่อยสิว่า ไพ่ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีธนู ชาวราศีกุมค่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีดังต่อไปนี้ราศีเมษราศีธนูและราศีกุมนะคะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักให้กับความรักการงานการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันย์หรือคนที่เกิดในราศีกันย์ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า